เปิดอีกมุมชีวิตนางเอกดังป่วยแพนิคจากคนสดใสสู่คนเก็บตัว เห็นสดใสร่าเริงแบบนี้แต่ความจริงแล้วนางเอกหน้าเด็กเจี๊ยบโสภิตนภาต้องประสบพบเจอปัญหาจนส่งผลให้กลายเป็นโรคแพนิคต้องรักษากว่าหนึ่งปีเต็มโดยมีเพื่อนสนิทอย่างนุ่นวรนุชและเจี๊ยบชมพูนุชคอยช่วยเหลือข้างๆล่าสุดเจ้าตัวขอย้อนเล่ากลางรายการโต๊ะหนูแหม่มเล่าถึงปัญหาที่เริ่มต้นมาจากความเครียดความกดดันหลายๆอย่าง คือเราสู้มาตลอดเวลาเพราะคนว่าเราว่าเราคุณหนูแต่เราทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เราสู้ชีวิตบางทีมันเก็บมาคิดอย่างเวลาเรากลับบ้านมาเราก็จะไปอยู่ในกล่องเล็กๆของตัวเอง พี่เบียร์กับลูกจะรู้ว่าถึงบ้านแล้ว คือจะปิดประตูเงียบและไม่พูดกับใครเลยหรือถ้ามีเรื่องเศร้าที่จัดการอะไรไม่ได้ก็จะร้องไห้อาการมันเป็นยังไงตอนที่เจอสถานการณ์จนกลายเป็นแพนิค คือเมื่อก่อนเราเป็นคน extrovert แต่อยู่ก็กลายเป็น introvert เมื่อก่อนเป็นที่ชอบอยู่ข้างนอกมากมายแต่อยู่ดีๆก็กลายเป็นเริ่มกลัวคนกลายเป็นคน introvert กลายเป็นคนเงียบกลายเป็นคนเก็บตัวแต่โชคดีที่เจี๊ยบเป็นคนที่แบบไม่ใช่คนคิดไม่ดีหรือว่าคิดสั้นอะไรแบบนั้นเจี๊ยบเป็นคนรักโลกอยากอยู่บนโลกใบนี้มากเป็นคนมีความสุขในการทำงานแต่แค่รู้สึกว่าบางวันมันเศร้าจนไม่อยากเล่าให้ใครๆฟังเพราะเรามีความรู้สึกว่าสมมติถ้าเราเล่าให้นุ่นฟังนางก็ฟังเราบ่อยเกินนางก็ช่วยเราแก้แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเราเราควรเก็บไว้คนเดียวจนเราก็เอาไปปรึกษาลูกปรึกษาลูกกับสามีสองคนจนเริ่มไปหาคุณหมอปรึกษาคุณหมอตอนไปหาคุณหมอคุณหมอให้คำปรึกษาว่าอะไร หมอบอกว่าเจี๊ยบไม่ได้เป็นโรคค่ะแต่เจี๊ยบเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เจอกับปัญหาชีวิตแต่แก้ปัญหาไม่ได้และเศร้าใจกับปัญหานั้นเพราะว่าเจี๊ยบยังไปไม่ถึงตรงนั้นคุณหมอแนะนำว่าเราไม่ต้องไปดูโซเชียลมีเดียเพราะว่าทุกคนมีปัญหามีต่างกันทางแก้ต่างกันคุณหมอบอกว่ามีปัญหาอะไรบ้างให้เล่าให้ฟังคุณหมอเลยบอกว่าโอเคเลยให้เราถอยออกมาแล้วค่อยแก้ทีละปัญหาที่เจี๊ยบสั่นและแพนิคเพราะว่าเจี๊ยบแก้ปัญหาไม่ได้อาการมันเริ่มมาจากร้องไห้มีปัญหาความเครียดจากปัญหาในกองถ่ายช่วงนั้นเครียดจากสถานการณ์โควิดปัญหาระดับโลกมันไม่ใช่ปัญหาของเราคนเดียวทุกคนมีปัญหาหมดหมอก็บอกว่าวิธีการแก้ง่ายมากๆให้เอากระดาษมาเขียนและกางเป็นข้อๆจนรู้ว่ามันไม่ได้เกิดจากโรคแต่ปัญหาที่ทุกคนเจออาการที่หนักสุดที่รู้สึกไม่ปกติคืออาการยังไง คือตอนที่ต้องไปคุยงานสำคัญมากๆเวลาอยู่หน้ากระจกเจี๊ยบจะสั่นๆมือสั่นมากๆรู้สึกว่าทุกอย่างมันวิ่งเข้าหารอบตัวจนเราอยู่นิ่งไม่ได้มันควบคุมตัวเองไม่ได้มันกลัวคุณหมอแก้ปัญหาหรือว่าให้ทานยาอะไรในการรักษา เจี๊ยบเลือกที่จะไม่ทานยาค่ะแต่เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต ก็คือแก้ปัญหาลดความเครียดสสางงาน ให้ได้คุณบอกให้คิดถึงปัญหาจากสาเหตุต่างๆ แล้วมันก็แก้ได้จริงๆ ค่อยแก้ทีละข้อ และบอกคนรอบข้างให้ช่วยแก้ และหนึ่งคือไม่อยู่กับโซเชียลมีเดียมากเกินไปเพราะยิ่งดูยิ่งเครียดวิธีแก้ คืออยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบ และฝึกสมาธิเริ่มต้นเช้าวันใหม่ให้ดีขึ้นเจี๊ยบใช้เวลาหนึ่งปีในการแก้ปัญหาฝึกปฏิบัติธรรมแบบฝึกหัดสามีกับลูก ให้คำแนะนำมีแนะนำให้ที่กำลังกายแล้ว ก็มีเจี๊ยบชมพูนุชเป็นคนสอนฝึกโยคะ และสอนกำหนดลมหายใจทุกครั้งที่เจี๊ยบมีปัญหาจนทุกอย่างมันเริ่มหายไปเวลาที่เรามีปัญหาอะไรเรามีความรู้สึกโกรธเราใช้วิธีนี้มันก็ช่วยเราได้ดีมาก